ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน เข้าสู่การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ของนางสาวนิตยา สาริกูล ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดลาดปลาดุก จบการศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ครุศาสตร์มหาบัณฑิต เอกวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา บรรจุเป็นครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ปัจจุบันเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดลาดปลาดุก ในการประเมินครั้งนี้ ขอนำคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การนำเสนอผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู ประจำปีการศึกษา 2564 ตามรายละเอียด 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 2/2 3/1 3/2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในกิจกรรมชุมนุมรักภาษาไทย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สร้างและพัฒนาหลักสูตร รายวิชาภาษาไทย ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด มาตรฐาน และสาระการเรียนรู้ ปรับหลักสูตรการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนที่สอน เพื่อให้การเรียนการสอนเกิดประโยชน์กับผู้เรียน ครูผู้สอนรวมกลุ่มกันปรึกษาหารือเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยมีการวางแผนในการสอนที่หลากหลาย ทั้งใช้สื่อการสอน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สื่อการเรียนการสอนที่ใช้ เน้นความทันสมัย ทันเหตุการณ์ เหมาะแก่สถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อสอนเป็นที่เรียบร้อย มีการบันทึกหลังสอน นำปัญหาที่เกิดขึ้นมาพูดคุยกับครูผู้สอนร่วมกัน และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ประเมินการจัดการเรียนการสอน โดยนำมาจัดกลุ่ม PLC เพื่อแก้ปัญหาของการเรียนการสอน รวมทั้งมีการทำการวิจัย แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการรวบรวมข้อมูลของครูผู้สอน ในส่วนของการวัดผลและประเมินผล เน้นการวัดผลที่หลากหลาย เช่น การทำชิ้นงาน การทำแบบทดสอบ การประเมินตามสภาพจริง เป็นต้น จากการวัดผลดังกล่าว สามารถจำแนกได้ดังนี้ ความตั้งใจของผู้เรียน วัดได้จากการสังเกต ความรับผิดชอบของผู้เรียน วัดได้จากงานที่ส่งของผู้เรียน ความรู้และทักษะของผู้เรียน เน้นจากการทำแบบทดสอบ สำหรับคะแนนการประเมินผล จะใช้เกณฑ์การประเมินที่เหมาะสมกับการวิเคราะห์ผู้เรียน ทั้งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก่ผู้เรียน ส่วนตัวชี้วัดของผู้เรียนที่เกิดจากการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 จำนวน 4 ห้องเรียน มีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามค่าเป้าหมาย ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพการประเมิน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ในปีการศึกษา 2564 ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 2/1 จำนวนนักเรียนที่รับผิดชอบ 45 คน มีห้องเรียนอยู่ที่อาคาร 1 ได้ทำหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำในเรื่องการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนใช้ความสามารถในการเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งในสถานศึกษาและตามหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน คือจัดห้องเรียนให้สะอาด จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียน กำกับดูแลนักเรียน โดยเข้าคาบโฮมรูม เพื่อกระตุ้นให้เกิดทักษะชีวิต ทักษะการทำงานร่วมกัน รวมไปถึงการให้แรงบันดาลใจ การปฏิบัติตนเป็นคนคุณภาพของสังคม กระตุ้นให้ผู้เรียนมีกำลังใจการเรียน เน้นการเสริมแรงด้วยคำชม การให้เกียรตินักเรียน โดยการให้คำชมหน้าเสาธง หน้าชั้นเรียน หรือในสังคมออนไลน์ การจัดการประชุมผู้ปกครอง และการเยี่ยมบ้านที่จัดขึ้นในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ทำให้ได้พูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อที่จะส่งเสริมผู้เรียนให้ตั้งเป้าหมายในการดำรงชีวิตที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งครูที่ปรึกษาได้รวบรวมข้อมูลจากการวิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลจากนักเรียน เพื่อติดตามผลการเรียน พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือด้านปัจจัยการดำรงชีพ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาทั้งปัจจัยพื้นฐานยากจน และทุนต่างๆสำหรับนักเรียน ในปีการศึกษา 2564 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ทุกคนไม่สร้างความหนักใจ และพร้อมที่จะศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ต่อไป ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้จัดทำแผนการพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาวิชาชีพ คือการอบรมวิทยาการคำนวณและเทคโนโลยีจำนวน 20 ชั่วโมง ซึ่งนำมาใช้ในกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล การพัฒนาการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น เข้ารับการประเมินนวัตกรรมทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 การประกวดสื่อการเรียนการสอน การพัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 9 ICT พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน 5 เรื่องประเทืองปัญญา พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน 1 คน 1 ปี 1 นวัตกรรม พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน ครูมืออาชีพเสมาทอง พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน ห้องเรียนคุณภาพ พัฒนากระบวนการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 10 พัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ ทั้งนี้ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อก่อประโยชน์สูงสุดให้กับครูผู้สอน ได้พัฒนานักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ในการประเมินครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่าน เพื่อประเมินตามกระบวนการ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง